อาม่าทุกคนไม่มีชงนะครับ
อาม่ารักทุกคน
เออ
มีแต่อาม่าบอกไม่มีมีแต่รักอย่างเดียวไม่มีชง
เฮ้ยพี่โบเป็นคนมัดนะเอาแกไม่ออกเหรอเออมัดแกไม่ออก
มาตรฐานเขาทำสมัยก่อนมาตรฐาน
สมัยก่อนมาตรฐานแต่เดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นอีก
บางเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็นเมตรสี่สิบกว่า
สมัย
สมัยก่อนเป็นเมตรสามสิบกว่าเอง
ใหญ่ขึ้นหน่อยก็ไม่เป็นไรสบายสบาย
มีที่ได้เมตรสามสิบกว่า
อ่าเมตร
โอ้บางที่บางที่บางที่เมตรสิบเมตรสิบกว่า
เออมันแคบไม่ใช่มันแคบ
บางที่นะถ้าซื้อใบใหญ่ลงไม่ได้เลย
โอ้จะตอนสมัยนี้ทำเป็นเมตรเท่าไหร่วะ
ถ้ามาแล้วนะก็ต้องตัดไง
ตัด
เพราะมันมาเจาะไอ้เจาะปูนไม่ก็ต้อง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ของไอ้ทำใหม่เนี่ย
เจาะโลง ถ้าถ้าแบบไม่รู้จริงๆนะ
ความกว้างจะเมตรเมตรสี่สิบกว่า
แต่นี่ผม ซื้อใบเล็กที่สุด
เมตรสี่สิบ
อ่าเดี๋ยวหลวงพี่ก็บังคุณนะ
ให้บางสกุลทุกคนพนมมือไว้ครับ
พนมมือ
เออจือหันโยเทืองที่สันเยียนภาพสันเยียนเยียนยีเยียนเยียยีลาเวียงสันไตเพื่อนปินโดกุงกูปาเลียนวายีกูโมว่าใครเกียงเพิ่งโงโยสันเบิกถอยโบตายีบางเลือเวียนยีถือกองเด็กโปกอบเอ่ยเพียงงาดังยืยองโหนใหญ่ของท่านเพิกดาว
ให้หวยเสียซาไปแล้วก้มหน้าเลยครับ
เดี๋ยว
พระสามครั้งครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาเอาลงลงนะก้มหน้าก้มหน้าไว้เดี๋ยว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 เราตัวญี่ปุ่น
เอาก้มหน้าเลยครับ
เขาจะลง
เอายัง
เอาเลย
อ้าวก้มหน้าไว้
ลงมือไว้
เอ็กซี่อ่างจึงบ่วงสื่อเฮงเหลงฮวกเหม่งตึงอวงฉายเต้งอี
เอาไงได้ได้แล้ว
เสียสูงเฉียงกู้โกย
ยังครับยังครับยังครับเดี๋ยวให้เขาตั้งระดับให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเหรียญนะผมจะบอกให้นะ
เหรียญมาเลย.